สวัสดีเกมเมอร์ชาว RO ทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้อยู่กันในเกม The Ragnarok ในคลิปนี้มาแนะนำกันเนื่องจากว่าตัวเกมได้แจกเงินมาทั้งหมด ห้าสิบ ล้านเซนีนะครับ เรามาดูกันว่าเราควรใช้จ่ายแบบไหนได้บ้าง ถ้าพร้อมไปรับชมแล้วฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ และสำหรับใครที่สนใจเติมเกมก็ขอฝากร้านเติมเกม Pay to Win Top Up ไปด้วยนะครับ เติมถูกกว่าเติมเองเติมผ่านเว็บไซต์ผ่าน ไลน์ ผ่าน Facebook ได้ทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับ ลิงก์เติมเกมอยู่ที่คำอธิบายใต้คลิปแล้วนะครับ และหากใครอยากดูข้อมูล Google Sheet The Ragnarok นะครับ ก็สามารถสมัคร member กับช่อง Ginger ได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นข้อมูล monster ในแผนที่ต่างๆ ข้อมูลการแล้วก็ข้อมูล skill ของแต่ละอาชีพ ถ้าอยากดูง่ายๆก็สามารถสมัคร member กับช่อง Ginger เข้ามาได้นะครับ โดยทีมงานได้แจ้งว่าได้มีการเซอร์ไพรส์แจกเงิน ห้าสิบ ล้านให้กับทุกคนในเกมนะครับ รวมทั้งคนที่สร้างตัวใหม่ด้วยนะครับ ก็จะได้ ห้าสิบ ล้านตรงนี้ทั้งหมดเลย สิ่งแรกที่ผมคิดว่าควรนำไปใช้จ่ายมากที่สุดก็คือการซื้อของในร้านค้านะครับ จะมีไอเทมที่เราสามารถซื้อได้ทุกวันนะครับ เพื่ออัปเกรดตัวละครได้แก่พาคอน โอลิดิคอน แล้วก็อีลูเนียมนะครับ ซึ่งถ้าเราซื้อ สาม อย่างนี้หมดเลยจะใช้เงินเซนีประมาณ แปดแสนห้าหมื่น ต่อวันนะครับ ตัวแรกพาคอนก็สามารถนำไปอัปเกรดตัวละครได้ครับ ซึ่งอัปเกรดได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วย ไม่ต้องพึ่งดวงว่ามันจะอัปเกรดติดหรือไม่ติดด้วยนะครับ ส่วนโอลิกับอีลูเนี่ยก็สามารถนำไปตีบวกได้นะครับ โอลิเราจะซื้อไปตีบวกอาวุธ เครื่องประดับสองข้างแล้วก็โล่นะครับ ส่วนอีลูเนี่ยราคาจะถูกกว่า แล้วก็เอาไปตีบวกเครื่องป้องกันได้ ลำดับต่อมาที่ควรซื้อก็คือการ์ดพาซาน่านะครับ ซึ่งราคาอยู่ที่ ห้าแสน ซีนี คุณสมบัติของการ์ดพาซาน่าจะเพิ่ม defense แล้วก็เปลี่ยนชุดเกราะเป็นธาตุไฟ ซึ่งเราสามารถใช้การ์ดพาซาน่าเพื่อเอาไว้ลด damage จากการโจมตีธาตุไฟหรือว่าธาตุดินได้ โดยจะมีมอนที่ใช้ skill สองธาตุนี้ก็คือมอนในหอคอยครับ ซึ่งพอเราโดน skill ธาตุเหล่านี้ก็จะโดน damage เบาลงทำให้เราเนี่ยถึกยิ่งขึ้น ส่งผลให้การไต่หอคอยร้อยชั้นเนี่ยง่ายยิ่งขึ้นด้วย โดยหากเราทยอยซื้อทุกวันแล้วก็หาเศษการ์ดม่วงมาอัพการ์ดพาซาน่า พออัพการ์ดถึงเลเวลห้าจะเปลี่ยนชุดเกราะเป็นธาตุไฟเลเวลสองแล้วด้วยนะครับ โดยพอชุดเกราะเป็นธาตุไฟเลเวลสองนะครับ จะโดน damage ธาตุไฟเบาลงจาก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ส่วนธาตุดินก็จะเบาลงขึ้นไปอีกจาก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหลือแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ อย่างที่สามที่ควรใช้เซนีซื้อก็คือการ์ด Octooth แล้วก็ Executioner สองใบนี้จะเป็นการ์ดที่ใส่ในส่วนของโล่นะครับ เอาไว้ลด damage จาก monster ขนาดใหญ่สำหรับการ์ด Executioner แล้วก็เอาไว้ลด damage จาก monster ขนาดกลางสำหรับการ์ด Octooth นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วการ์ดใบนี้มันแค่ tier E เท่านั้นนะครับ แต่ว่าการ์ดพาสนาเนี่ยมัน tier B เมื่อเทียบราคากันแล้วเนี่ยดูไม่ค่อยคุ้มที่จะซื้อเลยใช่ไหมครับ แต่ถ้าเรามีงบเยอะขนาด ห้าสิบ ล้านเซนีเนี่ยเราไม่ได้คิดว่าจะไปใช้อะไรนะครับ ก็เอามาซื้อ สอง ใบนี้ได้ เพราะว่าการไปตีบอสเนี่ย monster ส่วนใหญ่ก็เป็นขนาดใหญ่ด้วย การใช้การ์ด Executioner เนี่ยก็จะกัน damage ได้ หรือว่าการ พี วี พี เนี่ยก็ต้องใช้การ์ดกันขนาดกลางอย่างเช่นการ์ด Octooth อันนี้นะครับ ดังนั้นถ้าเกิดเราทำดาวได้เยอะก่อนใครเนี่ยก็จะยิ่งทำให้ตัวละครเนี่ยเก่งยิ่งขึ้น รวมถึงการ์ดสองใบนี้สามารถใส่ในส่วนโล่ได้สูงสุด สอง ใบด้วยนะครับ และพอมีเงินเหลือก็ทยอยไปซื้อ เอช ดี Oli กับ เอช ดี Elu เมื่อเราจะตีบวกก็ได้นะครับ เพราะว่าเจ้าสองไอเทมนี้ราคาค่อนข้างสูง พอไอเทมสองนี้เริ่มขาดในการตีบวกก็ทยอยซื้อก็ได้นะครับ หรือจะซื้อเก็บไว้ก่อนเลยก็ได้นะครับ แล้วแต่เลย และส่วนที่เหลือก็ค่อยไปซื้อยา Red Potion Blue Potion เอาไว้ปั๊มตอนที่เราฟาร์มหรือว่าลงหอคอยนะครับ และสำหรับใครที่เติม วี ไอ พี ขั้นที่สามนะครับ ก็อย่าลืมใช้เซนีเนี่ยไปซื้อ Valkyrie Blessing ด้วย ซึ่งเราสามารถใช้เซนีซื้อ Blessing ได้ทั้งหมด ห้าสิบ แต้มต่อวันนะครับ รวมเป็นเงินก็คือประมาณ สองแสนห้าหมื่น ต่อวัน และเงินที่เหลือก็เก็บไว้เอาไว้อัปเกรดตัวละครหรือว่าตีบวกต่อไปเรื่อยๆนะครับ เนื่องจากว่ามันจะใช้เงินเนี่ยค่อนข้างเยอะ สำหรับคลิปนี้ก็มาแนะนำสั้นๆสำหรับการใช้จ่ายเงิน ห้าสิบ ล้านเซนีที่ทีมงานได้แจกมาให้ในเกม The Ragnarok นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง Ginger Channel ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ